จ๊ะเอ๋พี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว เห็นแล้วบ่เมื่อกี้นี่แวบๆ อันนี้เอามาโชว์นี่พี่น้อง บ่ได้ธรรมดาเด้อ แม่นหยังอันนี้ เห็ดผึ้งตีนเต่า เอิ้นเห็ดผึ้งซื่อๆ บ่ได้ดอก มันสิบ่สมศักดิ์ศรีเพิ่น เห็ดผึ้งนะ รุ่นนี้มันต้องสม มันใหญ่ ก็เลยเอิ้นเห็ดผึ้ง ใหญ่อีหลีพี่น้อง ไผเคยกินในเห็ดผึ้งตีนเต่าเด้อพี่น้อง เป็นเห็ดธรรมชาติ เห็ดผึ้งออกเลยพี่น้องเอ้ย เดือนเมษาเนาะ เห็ดผึ้งออก จักหน่อยกะฝนตกมากะเห็ดหัวหญ้าบ่ เพิ่นออกนะ เห็ดบานค่ำ <laughs> หั่นแหละ มาแกงพี่น้อง สาวเพียวสิพามาแกง อันนี้ได้มาแต่ตลาด เห็นหัวให้โดดคุบเลยแหละ เป็นของมักเนาะ ดอกบักใหญ่พี่น้อง พี้ กินหมดหมู่บ้าน มาเด้อ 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 ของแซ่บ ภูมิใจนำเหนอ สาวเพียวกะอันดับแรกกะสิมาหั่นเพิ่น <coughs> กะตอนพอดีที่แบบเฮาต้องการละ หยังก็เพิ่นว่า ถ้าได้เขยใหม่ เผลอใหม่บ่ เฮ็ดตอนใหญ่ๆ <laughs> ลองใจลูกเขยกับลูกใภ้ว่าซั่น สิกล้ากินบ่หั้นนะ อันนี้เฮาบ่เฮ็ดใหญ่นะ เฮาบ่ได้มีลูกเขยลูกใภ้ <laughs> ก็เฮ็ดตามที่เฮามักกินนี่แหละ มันก็อยากไปเจอเพิ่นก็อยากเฒ่าแหน่จักหน่อย เฒ่าแต่ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็ใหญ่ซื่อๆ แต่ก็ ผู้ ฟังเสียง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากเฒ่าตัวนี้ เฒ่าก็แซ่บคือเก่า มันฝนตกโฮยนะพี่น้อง ช่วงหนึ่งหั้นนะ เพิ่นเลยออก อยู่ทางไทยก็ว่าเห็นออกเลยพี่น้อง เห็นเพิ่นถ่ายลงคลิปไปเก็บอยู่ สาวเพียวแล้วบ่คิดว่าเจ้าของทางลาวก็สิออก คิดว่าเจ้าของสิได้กิน ว้า บักกะหลาย เห็ดผึ้งมันหลาย เอาเห็ดล่อตากล้อง ล่อตากล้อง <laughs> ล่อเอื้อยมาถ่ายให้ มาเป็นตากล้องให้ แล้วขี่รถมากิน ทั้งกินแล้วต้อง หยังก็ กินแล้วต้องถ่ายให้พร้อมได้ <laughs> จั่งให้กิน <laughs> โอ้ย บักกะหลายเนี่ย แกงเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาไว้มันสิเฒ่า โอ้ ตัวนี้ขาบักใหญ่ เบ้ย ปานขาช้าง บ่แม่นขา บ่แม่นตีนเต่าละนี่ ขาช้างละอันนี้นะ แข็งดีนะขาเพิ่นพู้น ดอกใหญ่ซื่อๆ เด้อ อย่าว่าเด้ ดอกใหญ่แต่บ่ได้เฒ่าเด้อ ป๊าด ขาบักใหญ่ แกงขามันก็อิ่มหมดหมู่บ้านละ โอ้ เต็มซามเลย หัว พี่น้อง <laughs> อิ้ว เต็มซาม เห็ดสี่ห้าดอก เต็มซาม กินหมดหมู่บ้าน เอิ้นอันไทบ้านมากินนำ ให้พี่น้อง สาวเพียวก็สิเอาไปล้างเด้อ บัดนี้ล้างแล้วเฮาก็สิมาแกงเลย อุ้ย เสียดายบ่มีผักติ้วพี่น้อง อันผักติ้วอยู่นากะ พุ้นละ แก่เบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันดอกมันหล่นแล้วก็แก่เบิดละใบนะ ก็ไปเบิ่งตลาดก็บ่มี ก็เลยสิใส่อันส้มมะขามแทนเด้อพี่น้องเด้อ เสียดายผักติ้วใบมะขามก็แก่เบิดละ บ่มี หาบ่ได้ บัดยามอันบ่แกงหยังหั้นนะ จะบัดหลายแท้เนาะ อุกอ่างเหลือใจ เอาพี่น้อง เอาไปล้างไป พี่น้อง สาวเพียวก็สิซอยอันหัวสิไคร้ลงไปในหม้อเลย เฮาสิปรุง เอา เฮาสิอันลงหม้อเลยไปตั้งเลยเด้อ ใส่พร้อมกับน้ำยานาง ใส่หัวไข่ให้เพิ่นหอม มาเฮาก็สิมาตำ สาวเพียวใส่ข้าวเบือกับน้ำยานางนี่เด้อ เพิ่มความเหนียว ใส่ข้าวสารเสกลงไป เสียดายแต่บ่มีอันส้มผักติ้ว ผักมะขามนี่ล่ะ ใส่มะขามเอา บัดยามอันเฮาบ่ต้องการอะไรหลายแท้เด้ ผักติ้ว บัดยามเห็ดออกละแก่เบิด อันน่าจะเป็นแต่นาสาวเพียว ถ้าหม่องอื่นก็อาจจะมีอยู่หั้นนะ ปงใหม่ ของเพียวพัดแก่เบิด ได้มาแต่มื้อวานพู้นแหละพี่น้อง อันนี้นะ ใส่ตู้เย็นไว้ เอามาแกงมื้อนี้ อันสิตำหอมแดงใส่พร้อมเด้อพี่น้อง มา หอมแดง มะเผ็ด อันข้าวเบือเฮา เอามาใกล้เถอะเนาะ ฟงเข้าตาซะเนาะ หิวข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นเห็ดแล้วหิวข้าวแล้ว ว้าว ฟงดง พี่น้อง ตำแหลกละ สาวเพียวก็ใส่น้ำยานางลงไป ไผสิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มักแกงแบบน้ำล้าๆ นะ บ่ใส่น้ำยานาง มันเทลงไปในหม้อ เอ้ย เขียวยงๆ น้ำหลายโพดบ่ <laughs> แล้วน้ำเห็ดมันก็สิออกอีก เอาเห็ดลงไปเลยเด้อ ค่อยไปตั้งไฟพี่น้อง สาวเพียวลืมล้างเห็ดก่อนจั่งมาซอย ซอยก่อนจะไปล้าง เพิ่นอยากอมน้ำแหน่ เพราะว่าเห็ดผึ้งเพิ่นอยากเป็นหยังก็ อยากอมน้ำ เพิ่นจะมีฟองน้ำของเพิ่นเนาะ ก็อย่ามันดอก กินน้ำหลายๆ มันจั่งอิ่ม <laughs> หลายปานนี้ก็ย้านบ่อิ่ม <laughs> เต็มหม้ออายะ เดี๋ยวมันก็ยุบลงพี่น้องเอ้ย เอิ้นไทบ้านไทเมียงมากินมื้อ มาเด้อ กินเห็ดผึ้ง มันบ่แม่นเห็ดผึ้งธรรมดา เห็ดผึ้ง เอาเต็มหม้อ ไปค้าง เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบลง นี่ เห็นบ่ เป็นได เต็มหม้อ สิให้อันกินผู้เดียวได้ บ่ก็หลาย เอิ้นเอื้อยมากิน ถ่ายคลิปให้นำ <laughs> อันเฮากะงวมฝาไว้ให้เพิ่นยุบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันคนบ่ได้ เอ้า งวมฝาไว้บัดนี้ พี่น้อง มันเด็ดอันผักนางตู้ไว้ใส่ ถ้าหม้อฟดก่อน เฮาจั่งไปปรุงเด้อ เหี่ยวคัก <laughs> ผักนางตู้ มันฮ้อนเนาะ เอ้ย ยับเข้ามาบัดนี้ ให้เพิ่นเบิ่งนำ มันนั่น นี่ น้ำเพิ่นออกหลาย เห็นบ่พี่น้อง เต็มหม้อมันก็ยุบลง <laughs> น้ำเพิ่นออกมาก็จะตรงลวงนะ ย่ามันดอก มาเฮาก็มาปรุงเลยเด้อบัดนี้เด้อ ยังบ่ทันปรุง ถ้าพี่เอาก็สิใส่อันนี้ ใส่มะขาม มะขามเปียกเฮานี่แหละนะ ลงไปเลย โอ้ เสียดายบ่มีผักติ้ว เว้าแล้วเว้าอีกก่อ <laughs> เอา ถ้าว่ามันยังบ่ทันส้ม เฮาค่อยเติมอีกเนาะ อย่ามันส้มแฮง อย่าฟ้าวใส่หลาย ปรุงเครื่องก่อนนะ แป้งนัวเฮาคือเก่า ใส่หลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง อันหม้อใหญ่ ก็ใส่ปลาแดกเฮา ยาดีลงแดง เฮาก็สิตองปลาแดกใส่เด้อพี่น้อง ปลาแดกดิบใส่นำ พี่น่ะ แต่แซ่บบ่พี่น้อง <laughs> สี น้ำลายแตก สีสันปลาแดก ตะตวงตวง ตะตวงตวง <laughs> ปลาแดกตวงนะ มันต้องเปิดผ้าอบ เหม็นตวด บ่เหม็นแล้ว สำหรับคนมักหอม เฮาก็สิมาตองใส่ อ้าว ของแซ่บของอาหารตามฤดูกาลนี่แหละเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ ฝนตกมาเพิ่นก็ออกแล้วได้ นี่เป็นเห็ดผึ้งธรรมชาติ เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งตีนเต่าติบ่ ถ้าว่าเห็ดตับเต่าก็แบบหนึ่งเด้อพี่น้อง เห็ดตับเต่ามันจะสีแบบดำกว่านี้นะ มันจะคล้ายๆกัน ลักษณะคล้ายกันเลย ถ้าไผบ่ฮู้ก็น่าจะแยกบ่ออก แต่ว่าเห็ดตับเต่าเพิ่นจะดอกน้อยกว่านี้หลาย แต่ว่าคล้ายกัน รสชาติก็คล้ายใกล้เคียง กรุบๆ ต้มไปจนมันสุกเลยเนาะพี่น้อง บ่มีหยังปนเลย มีแต่เห็ดอย่างเดียว มันจั่งแซ่บ พี่น้องมาเบิ่งดูนี่ เป็นตาแซ่บเนาะเอื้อย <laughs> ดู ป๊าด พี่น้อง ของแท้ละ ของแท้ ของแท้ ของดี ไผมักกินเห็ดเนี่ย เบ้ย สุดใจ เห็ดผึ้งเนาะพี่น้อง ผู้ สุกแล้วพี่น้อง สาวเพียวก็สิเอาผักนางตู้ลงไปเลยเด้อ อ้าว ความหอมลงไป คักขนาด น้ำข้นๆ ส้มปุยรวย มีใบส้มม่วงใบอันแฮงคักพี่น้องเอ้ย แต่มะขามนี่ก็แทนได้ ส้มปุยรวยพอดี ใบผักออบออกออบแอบหั้นนะพี่น้อง หลายๆ อย่าง โอ้ย ส้มธรรมชาติทั้ง มาซีมบัดนี้ ดมกลิ่นก็ฮู้ว่าแซ่บ ส้มปุยรวยแซ่บอีหลีพี่น้อง โอเค แม่ใหญ่สอน เอา พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันหลายๆ แท้บัดนี้ เต็มหม้อเลย มาเด้อ เอื้อยอ้ายทุกผู้ทุกคนเลย อยู่ประเทศไทย ประเทศลาว เมืองนอกเมืองนาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เอา ปรุงบัดนี้ พี่น้องมาเด้อ มากินนำกันพี้ ออกอายทวนทวน เอาข้าวเหนียวจ้ำเบะ <laughs> ก็สิคักเลยพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ส้มปุยรวย แซ่บขนาดเห็ดผึ้ง เอาพี่น้องมาเด้อ พ่อแม่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายทุกผู้ทุกคนอยู่ที่ใดกะมากินนำสาวเพียวเด้อจ้ะ กะหลายแท้มื้อนี้กะสิตักให้เอื้อยเพิ่นเมือพร้อม ให้อันพี่อันพ่อแม่เพิ่นกินทางพุ้นพร้อม มันหลาย กะเอิ้นเพิ่นมาเอาหั่นแหละ แล้วกะให้เพิ่นมาถ่ายให้พร้อม เพราะว่าสาวเพียวอยู่ผู้เดียวกะ หลานเพิ่นกะบ่ปานใดดอก เด็กน้อย ถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่ก็สิมักอยู่พี่น้อง เอาละ สาวเพียวก็สิอำลาพาจากเด้อจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ บ้านๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรง และอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะพี่น้อง โดยสบายดี